ทรงโรสค่ะวิเคราะห์ผมแท้คือทรงสวยมากลักษณะทรงนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นการแบบสไลด์ตั้งแต่ด้านหน้าลงมาแบบนี้ค่ะ ประมาณช่วงคางลงมาถึงปลายผมแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะหนีบงมเข้าได้ค่ะ หรือว่าหนีบม้วนออกได้มือซ้างๆได้ตามสะดวกนะคะ ลูกค้าจะเป็นผมแท้100%เลยเวลาลูกค้าได้ไปเนี่ยนะคะหนีบม้วนทำทรงได้ค่ะ เป็นผมแท้100%ขนาดวิก free size ค่ะ หัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้ใส่ครอบสวมตามทรงได้เลยมีสายรัดปรับขนาดให้กระชับค่ะมีมาทั้งหมดด้วยกัน 3 สีด้วยกันค่ะ สีแรกก็คือจะเป็นสีน้ำตาลประกายทองแบบนี้นะคะสีสวยมากสีนี้ใส่แล้วหน้าสว่างค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสีที่2นะคะลูกค้าสีนี้เนี่ยจะเป็นสีเขียวหม่นนะคะ ใครชอบสีไหนนะลูกค้าก็เลือกได้เลยค่ะ นี่จะเป็นแบบน้ำตาลอมเขียวนิดๆคือธรรมชาติมากหรือว่าจะเป็นเขียวหม่นก็ได้นะคะลูกค้าหรือว่านะคะลูกค้าใครชอบเข้มหน่อยก็เอาดำค่ะดำก็คือสวยนะคะ ลูกค้าลักษณะทรงเนี่ยคือมันน่ารักมากนะเวลาใส่ค่ะหน้าก็จะดู V shape ขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบแสกกลางหน้าเรียบแบบนี้เห็นไหมคะลูกค้าจะเอายกโคนนิดๆก็ได้ลูกค้าสามารถที่จะไดร์เป่ายกนิดหน่อยได้นะคะ ลูกค้าแล้วลูกค้าดูค่ะ ถ้าเราหนีบงุ้มแบบสวยๆเนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณนี้ คือทรงน่ารักมากนะคะ ลูกค้าเป็นผมแท้100%ด้วยใส่เบาสบายค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าใส่ง่ายๆ มีพร้อมส่งแล้วก็คือทรงสวยมากใครสนใจนะคะวันนี้ค่ะบอกเลยว่านาทีทองคือคุ้มมากปกตินะคะ6,990 บาทค่ะ ใครรับวันนี้นะคะลูกค้าจัดไปเลยค่ะโปรโมชั่นนาทีทองลดพิเศษนะคะ ลูกค้าเหลือเพียงแค่ 3,990 บาทค่ะทรงโรสคือแบบน่ารักมากนะคะ ลูกค้าเป็นผมแท้คือแบบทรงสวยมากอ่ะจะหนีบง้มหนีบตรงทำทรงอะไรคือแบบเลิศมากสนใจนะคะ ลูกค้ารีบสั่งเลยค่ะแล้วดูเห็นไหมน่ารักมาก